สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีป้องกันหมาจากพื้นลื่นเนี่ย ก็วันนี้ออมมีมานำเสนอถึง 4 วิธีด้วยกัน เดี๋ยวไปดูวิดีโอนี้พร้อมกันได้เลย สวัสดีทุกคนมาสเตอร์ออมเองก็วันนี้ออมจะมาแนะนำวิธีป้องกันหมาจากพื้นลื่น การเลี้ยงหมาบนพื้นลื่นเนี่ยไม่ดียังไง ในกรณีที่หมาเนี่ยมีปัญหาข้อสะโพกอยู่เนี่ยการที่หมาต้องมาเดินบนพื้นลื่นเนี่ยก็จะทำให้เนี่ยอาการเนี่ยมันอาจจะแย่ลงไวขึ้น แล้วก็สำหรับหมาแก่เนี่ยขามันก็จะเริ่มอ่อนแรง ถ้ามันต้องมาเดินบนพื้นลื่นตลอดเนี่ยก็อาจจะทำให้ลื่นหกล้มบาดเจ็บได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ออมก็เลยจะมี 4 วิธีด้วยกันที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยว่าเราจะหลีกเลี่ยงพื้นลื่นยังไง วิธีที่ 1 ก็คือปูแผ่นกันลื่น ซึ่งแผ่นกันลื่นเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป หรือร้านออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวนี้เห็นมีทำสำหรับหมาโดยเฉพาะด้วย ข้อดีก็คือเราสามารถปูเป็นพื้นที่กว้างๆได้ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยถ้าเราอยากจะทำความสะอาดพื้น จริงๆเราต้องยกไอ้พวกแผ่นกันลื่นเนี่ยขึ้นมาให้หมดก่อนก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเอง วิธีต่อมาก็คือใส่รองเท้ากันลื่น ก็รองเท้าหมาเนี่ย1ชุดจะมี4ข้างนะ ก็เวลาถ้าจะไปซื้อที่ไหนเนี่ยไม่ต้องถามเขาหรอกนะว่ามีกี่ข้าง ก็หมามี4เท้าเขาก็ขายกัน4ข้างนะเหมือนของคนมี2เท้าเขาก็ขาย คู่ละ2ข้าง ก็ข้อดีก็คือเนี่ยถ้าเราอยากจะเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยแล้วใส่รองเท้าไปเท้าก็จะไม่เปื้อน แล้วก็นอกบ้านเนี่ยสมมติถ้าแบบมีส่วนไหนที่เป็นพื้นกระเบื้องเนี่ยแล้วแบบมันเปียกน้ำเนี่ยหมามันก็อาจจะลื่นได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใส่รองเท้าเนี่ยมันก็จะกันลื่นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือมันไม่ควรใส่ไว้ทั้งวัน คือหลายคนเนี่ยถามกันบ่อยมากว่าใส่ทั้งวันได้ไหมคืออย่าลืมว่าหมาเนี่ยระบายความร้อนเนี่ยผ่านทางอุ้งเท้าด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยควรใส่แต่เวลาที่จำเป็นดีกว่า วิธีต่อมาก็คือเป็นแผ่นแปะเท้ากันลื่น ซึ่งหน้าตามีแบบนี้ 1 ชุดก็จะมี4ข้างเหมือนกันมาดูใกล้ๆ ก็ตัววัสดุเนี่ยมันจะคล้ายๆกับพลาสเตอร์แปะแผลแบบผ้า ก็ค่อนข้างจะระบายอากาศได้ดี แล้วก็เวลาใช้ก็คือจะแปะอยู่ที่เท้าหมาเลย ก็จะสามารถกันลื่นได้ ที่แทมมี่เนี่ยก็ใช้ประจำเหมือนกัน ข้อดีก็คือเวลาที่หมาเดินอยู่ในบ้านเนี่ยตรงบริเวณไหนที่เราไม่ได้ปูแผ่นกันลื่นเอาไว้อันเนี้ยแทมมี่ก็จะสามารถเดินได้โดยที่ไม่ลื่น แต่ว่าข้อเสียของมันก็คืออายุการใช้งานเนี่ยมันน้อย เดินไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะพัง ที่แทมเคยใช้ได้นานสุดก็ประมาณ1อาทิตย์ อันนี้คือเวลาออกนอกบ้านแทมก็แบบใส่รองเท้าด้วยนะ เพื่อไม่ให้มันเอาไอ้ตัวไอ้สติกเกอร์แปะเท้าเนี่ยไปลุยสนาม แล้วก็สำหรับหมาตัวไหนที่ช่างแกะช่างแทะช่างเกาช่างหาอะไรกินไปเรื่อย อันเนี้ยไม่ควรใช้ เพราะว่าก็อาจจะแทะไอตัวสติกเกอร์แปะเท้าเนี่ยกินเข้าไปจนอุดตันลำไส้ได้ และอันสุดท้ายที่ออมจะมาแนะนำก็คือ Toe Grips ก็คือตัวนี้ ก็กันลื่นได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งนี้หาซื้อในเมืองไทยไม่ได้ อันนี้ออมก็สั่งมาจากอเมริกา หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ก็คือมันจะเป็นยางๆ อันนี้ใส่ที่เล็บหมาทุกเล็บเลย แต่ว่ามันจะคนละอย่างกับปลอกเล็บที่ขายตามร้านทั่วไปนะ ออมเห็นว่ามันเป็นยางแล้วมีรู ก็เลยลองแล้วลองเอาปลอกเล็บเนี่ยมาตัดเพื่อที่เอามาใส่บ้าง ก็คือมันใช้งานไม่ได้เลย อันนี้อย่าหาทำออมลองมาแล้ว มันไม่ work ถ้าอยากจะใส่จริงๆเนี่ยให้ไปซื้อของจริงมา ลอง search Google เลยก็ได้ Toe Grip มันมีขายอยู่ แล้วมันส่งมาเมืองไทยได้ด้วย แล้วก็ไอสิ่งนี้ก็คือเหมือนกันไม่เหมาะกับหมาช่างแกะช่างแทะ ช่างกินอะไรเรื่อยเปื่อย ก็ไม่งั้นอะถ้ามันกินเข้าไปก็อาจจะไปอุดตันลำไส้ได้ อายุการใช้งานอันนี้อยู่ได้ประมาณ 1 เดือน ก็ถ้าดูตาม instruction ที่เขาแปะเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่าควรเปลี่ยนทุกเดือน และนี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดที่ออมเคยใช้มาที่จะป้องกันหมาจากพื้นลื่นของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็การใช้งานเนี่ยมันก็ต่างกัน ก็ใครอยากจะใช้แบบไหนตอนไหนก็เลือกให้มันถูกประเภทละกัน ของทุกอย่างเนี่ยถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox เนี่ยมาคุยกับออมก่อนได้ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือ รองเท้ากับสติกเกอร์แปะเท้าเนี่ยมันก็หาซื้อในไทยได้นะ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวดูลิงก์ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมว่านอกจากเราหาวิธีที่มาป้องกันหมาจากพื้นลื่นแล้วเนี่ยเราก็ควรจะโกนขนหรือตัดขนอุ้งเท้าหมาเนี่ยให้สั้นตลอดเวลาด้วย เวลาที่ขนอุ้งเท้าหมายาวแล้วมาเดินในบ้านเนี่ยมันก็อาจจะลื่น มันก็เหมือนตอนที่เวลาเราใส่ถุงเท้าแล้วเราเดินอยู่ในพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะลื่นกว่าเราเดินเท้าเปล่า ก็หมดแล้ววันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ไปแล้วนะบ๊ายบาย